สวัสดีครับผมเป้ไข่หมุน <coughs> พบกับคนรัก gaming gear อีกแล้วครับผม วันนี้จะมาแนะนำเก้าอี้ gaming จากทาง Razer ครับผม หลายๆคนนะครับ แน่นอนอาจจะต้องถามว่าแล้วมันแตกต่างจากเก้าอี้ gaming ที่มีอยู่ในตลาดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไง และขอบอกเลยว่ามันไม่มีแบบไหนเลยนะครับ ในตลาดตอนนี้เขาเป็นเจ้าเดียวที่ทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ คิดยังไง เราไปดูกัน เก้าอี้รุ่นแรกนะครับ จากทางแบรนด์ Razer นะครับผมชื่อรุ่น Iskur
ไม่ใช่พี่
รุ่น Iskur นะครับ ส่วนที่บอกว่ามันแตกต่างจากเก้าอี้ gaming ในท้องตลาดยังไงนะครับผมนี่เลยครับ นั่นคือระบบ Lumbar Support นะครับผมระบบมันเป็นหมอนที่รองบาลอง บั้นท้ายนะครับรองช่วงบั้นท้ายช่วงหลังของเรานะครับผมปกติแล้วเนี่ยเก้าอี้ gaming นะครับจะมีหมอนให้ 2 อันนะครับ หมอนที่คอนะครับกับหมอนที่หลังนะครับ ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมันจะเป็นหมอนที่แยกออกมากับเก้าอี้นะครับ มันก็ทำแค่วางแล้วเราก็ลงไปนั่งนะครับ มันไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้ ไม่สามารถปรับองศาปรับอะไรได้นะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ Iskur เขาทำนะครับ ก็คือเขาทำระบบ Lumbar Support ที่เป็นหมอนเนี่ยเอนเลื่อนนะครับ ให้รองรับกับสรีระของเราได้มากขึ้นนะครับ มันสามารถปรับได้นั่นเองนะครับ และถามว่ามันดียังไงนะครับ เก้าอี้ gaming ที่ดีนะครับ คือจะต้องทำให้กระดูกสันหลังของคุณนะครับ จะต้องตั้งตรงนะครับ แล้วโดยปกติแล้วกระดูกสันหลังของคนเนี่ยมันจะมี curve อยู่นะครับ ทาง Razer เขาออกแบบเก้าอี้มานะครับ ให้เข้ากับ curve ของกระดูกสันหลังนะครับ ก็จะทำให้นั่งได้นานและไม่เมื่อยหลังนะครับผมเขาก็ยังเป็นเก้าอี้ gaming ที่ใช้วัสดุดีด้วยนะครับผมตัวหนังนะครับก็จะเป็น multi-layer PU นะครับผมมันคือการที่เขาใช้วัสดุหลาย ๆ อย่างนะครับ มาผสมกันอยู่ในเบาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Kevlar นะครับ ที่ให้ความเงาให้ความสวยงามนะครับ ตัว PU ที่เป็นไฮบริดนะครับทำให้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นกว่า PU ปกตินะครับผม แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับผมนั่งสบายนะครับ มันคือการใช้วัสดุหลาย ๆ อย่างมาประกอบขึ้นกันเป็นตัวเบาะของเก้าอี้ที่ให้ทั้งความสวยงามและก็ความทนทานและความสบายนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเบาะรองนั่งของเรานะครับ ยังใช้โฟมที่เป็นโฟมความหนาแน่นสูงนะครับผม นั่งแล้วมันก็จะไม่ยวบนะครับผมไม่บุ๋มไม่บุกลงไปนะครับ เวลาเรานั่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้แข็ง แล้วก็ไม่ได้นุ่มยวบเกินไปนะครับ ให้ความรู้สึกนั่งแล้วกำลังพอดีนะครับกำลังสบายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแขนนะครับ ปรับระดับ 4D นะครับผมยืดเข้าออกซ้ายขวาขึ้นลงนะครับผมเพื่อให้เป็นไปตามสรีระการนั่งของเรานะครับผมบางคนตัวสูง บางคนตัว ไม่สูงนะครับ ก็สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของเรา เพราะเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เน้นเลยนะครับเขาเน้นให้นั่งตรงๆนะครับผมรองรับน้ำหนักนะครับ ประมาณ 136 กิโลเมตรนะครับ
กิโลกรัมพี่
เหี้ยอย่างยาว รองรับน้ำหนัก 136 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่สูงประมาณ 170 ถึง 190 เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับหมอนรองคอนะครับ ที่เป็น Memory Foam นะครับ มีความนุ่มนะครับ รองคอได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับผม นี่คือทั้งหมดครับของเก้าอี้ Iskur อย่างที่บอกครับ ระบบ ที่มันโดดเด่นที่สุดเลยก็คือตัว Lumbar Support ที่เป้ลองนั่งนะครับ ทั้งวันนะครับ ไม่ได้รู้สึกเมื่อยเลยครับ แล้วเราก็สามารถปรับระยะของ lumbar ได้ บางทีพี่เป้นั่งทำงานหลังตรงหรือตัวจะใกล้กับโต๊ะทำงานมากๆเนี่ย พี่เป้ก็จะเถิบตัวเถิบตูดนี่แหละครับ ออกมาหน่อยหนึ่ง เราก็จะยก lumbar support นะครับ ให้มันมา ดันหลังเราได้อย่างพอดีนะครับทำให้ ทุกๆการนั่งของเราไม่ว่าเราจะนั่งบิดนั่งขยับตูดไปทางไหนเนี่ย มันก็ยังมีตัวมารองรับ บั้นท้ายรองรับหลังของเราได้ตลอดเวลานะทำให้นั่งแล้วไม่ปวดเลยครับ ไม่ปวดหลังแล้วก็สบายมากด้วยครับ ต้องยอมรับว่า Razer นั้นนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ gaming ที่เน้นความเท่นะครับ มีความสวยงามครับ ด้วยการที่มันเป็น multi-layer PU นะครับ ก็จะทำให้มันมีลวดลายที่ไม่เหมือนกับเก้าอี้ gaming อื่นๆด้วยนะครับ และที่สำคัญก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของความเป็น Razer ก็คือเน้นสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับ อย่างลงตัวครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เราจะเลือกเก้าอี้ gaming ก็ขึ้นอยู่กับสรีระและความชอบบุคลิกส่วนตัวของคุณด้วยนะครับ เป็นไปได้อยากให้มาลองนะครับ เก้าอี้ไม่ว่าคุณจะชอบรุ่นไหนนั้นนะครับ อยากให้ลองก่อนนะผม แล้วคุณจะได้เลือกเก้าอี้ได้ตรงกับสรีระของคุณ เพื่อทำให้คุณนำไปใช้งานนั่งเล่นเกมหรือนั่งทำงานได้อย่างยาวนานโดยไม่ปวดหลัง เก้าอี้ Razer Iskur นะครับผมราคา 15,900 บาทครับผม ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมรีวิวของพี่เป้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องทางต่างๆของพี่เป้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ